สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับผมกับช่องของ Artornative นะผู้ชมวันนี้ก็อยู่เกมของ onepiecebountyrush วันนี้ก็ กลับมาทำคลิปแล้วนะฮะที่ห่างกันไปสักประมาณ7 ปีนะผู้ชมนี่อยู่กับน้องบูดคนเดิมนะฮะน้องบูดที่เป็นรูปแชงครูดนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมา รีวิวตัวละครนั่นเองท่านผู้ชมก็ ก่อนที่ไปรับชมก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องบูดด้วยนะครับผมหนวดขาวไม่ใช่นะ โอเคไปครับชมดีกว่าว่าเป็นตัวละครอะไรไป นั่นก็คือตัวละครของ VEX ท่านผู้ชมมาเป็น EX ที่เคยทำมาแล้วนะท่านผู้ชมในคลิปทำมาแล้วนะ ส่วนเหรียญก็เป็น3 OR นะท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรมากนะเวล100แน่นอนนะครับผม เห็นไหมเอ่ย ส่วนโอเวอร์บูทเนี่ยเป็นสักน่าจะได้3ช่องเนาะตอนนี้นะสัก23นะ ส่วนซับเนี่ยก็เดี๋ยวพาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะ เทคนิคการเล่นผมพาไปดูดีกว่าว่าเขาเล่นยังไงนะ นี่ผู้ชมซับก็ประมาณนี้นะผู้ชมแท็กก็ประมาณนี้นะผู้ชม5แท็กนะแอตแทกเกอร์กลุ่มหมวกฟางพาราเบเตกัปตันและโลกใหม่นะผู้ชมนะ นี่ผมก็ประมาณนี้เนาะ ซับประมาณนี้แท็กประมาณนี้นะผู้ชมเนาะ เห็นไหมโลกใหม่ก็โจมตีถ้าที่ได้ถ้าเสียเปรียบนะเราเสียเปรียบแรงก็ 15% นะผู้ชมถือว่าดีมากเลยนะ ตัวซับก็ประมาณนี้นะผู้ชมนะเท่าที่เห็นเลยเนาะ เอาละผมนี่ตาแรกนะผู้ชมมาฝั่งเราได้แบบว่าแย่งทีมนะ <laughs> บอกเลยว่าบันเทิงนะฝั่งนู้นบันเทิงแน่นอนนะบอกเลยว่าโอเค ปีเราก็มาธงขวาก่อนนะผู้ชมมาดึงธงบีก่อนนะ โอเค โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะตรงนี้ เหมือนธงกลางได้ด้วยนะโอเคใครโดมาผู้ชมก็ต้องรอนะรอ ไคโดดอสไม่ได้หรือเปล่าลูฟี่แปลงร่างชกไปไคโดติดสันลูฟี่ต่อยซ้ำไม่ตายนะท่านผู้ชม โอเคยามาโตะเคาน์เตอร์ไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ลูฟี่รอต่อยนะท่านผู้ชม ได้ไหมโอเคไคโดดอสไปแล้ว เรียบร้อย ตบที่แรกก็ผมตบแรกตบสองก็ตามมาท่านผู้ชม ตบสามจะตามไหมไม่มีท่านผู้ชมอุนติมาท่านผู้ชม ลูฟี่กลับร่างก่อนไหม ดอสได้ท่านผู้ชมกลับร่างแล้วก็เน็กแมนเต่า ไม่ลงเบลแมนต่อนะท่านผู้ชม อุนติดอสได้เกมจะจบไหมจบแล้วเอายังไม่จบ โอ้โหจบเมื่อกี้เหลือแค่1วินะท่านผู้ชมก็ชนะแล้วแต่ว่า ฝั่งนู้นดึงได้ธงหนึ่งนะก็เลยแบบว่าอาจจะแบบ ยังไม่ชนะเนาะโอเค มารอธงนี้ดีกว่าธงนี้มาแล้วท่านผู้ชม ราคาหนีไปแล้วผู้ชมก็ดึงธงนี้ไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเราไปโล่มาช่วยนะผู้ชมไคโดเขาเมื่อกี้น่าจะคิว2แต่ว่าไม่ทันนะ โอเคอาคาอมตะอยู่นะผู้ชม ลูฟี่แปลงร่างเข้าไปหรือเปล่านะอาคาปล่อยหมัดไฟมาลูฟี่ทอดได้ตีปกติไปก่อนนะก็แปลงร่างไม่ แปลงร่างพลาดนะผู้ชม ไม่เป็นไรผู้ชมโอเคลูฟี่ skill 2ไปก่อนนะ อาคาตายไหมเอ้ยไคโดน่ะเอาไคโดตายผู้ชมโอเคไม่โดนอาคานะไม่เป็นไร โอเคถอยมาก่อนนะผู้ชมถอยมาก่อนถอยมาก่อน หาจังหวะเข้าใหม่นะผู้ชมเมื่อกี้เข้ามาแล้วถือว่าดีมากตีกลับร่างก่อนนะ โอเคนั้นเราเหลือข้างเราเหลือแค่ซาลิแมนนะผู้ชมโอเค เราเจออุนตินะ อุนติมาแล้ว ก็โอเค skill บอลแมนมาแล้วผู้ชมก็หาเราจังหวะเข้านะ มาแล้วติก็กำลังแบบดูเชิงอยู่นะว่าใครจะเข้าใครจะออกก็โอเค อุนติเข้าไปตรงบนนะ ตอนนั้นเขาเก็บคนนั้นตาย2เลยนะโอเคอุนติ skill 2มาแล้วผู้ชม ฝั่งเราเหมือนจะแย่นะบูติดอาคาตาย 47,000ท่านผู้ชมบูติดโคตรแรง 47,000 เฮ้ยลูฟี่ไป3 OR ด้วยนะถือว่าแรงมาก โรโดฟาแตกได้อย่างง่ายดายมากครับท่านผู้ชมบูติดอย่างนี้แตกท่านผู้ชม โอเคเราถอยมาก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็เข้าไปใหม่กลับร่างก่อนนะ หาจังหวะชกนะแล้วเน็กแมนพอทอได้ท่านผู้ชม หมัดรัวๆไปเลย รัวๆรัวๆรัวๆนี่ โอเคดึงธงได้ไหม ดึงได้อยู่นะโอเคเลือดเด้งมาท่านผู้ชมโอเค โดนไปนิดนึงนะแต่ว่าดอได้โอเค กลับร่างก่อนกลับร่างก่อน เราโดนไฟยิงมาโดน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  โอเคโอเคดอ โดนฟ้านี่มีโล่นี่คือแบบว่าโคตรสุดยอดโอเคชนะไปท่านผู้ชมด้วยสกอร์ 4-1นะท่านผู้ชมแต้ม 5,700นะ โอ้โห MVP เป็นของเบอร์3นะท่านผู้ชมอ่านชื่อไม่ออกนะ สกอร์ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมโคตรยอดไปตาที่2เลยดีกว่า
เอาละครับผมมาเจอกับลูฟี่นั่นเองนะครับดันเดโรซาเรามีนามิอยู่เป็นโล่จัดการเลยเพื่อนอุ้ยอะไรวะนะสงครามโอเด้งเรียบร้อยครับผมพุ่งแล้วคือจบนะรอโอเด้งพุ่งคือจบนะวิ อาคามาก็โดนยัดไปก่อนนะครับผมหมัดคิงคองกันไป นี่เรียบร้อย 24,000 โอ้โหแรงเกินนะครับผมต้องบอกนะครับว่ามีคนขอมานะครับผมให้ทำลูฟี่นะก็เลยจัดให้เลยทีเดียวนะเรียบร้อยดีกว่าโอ้โหไม่โดนว่ะโอเคครับยึดไปเพื่อนใจเย็นโอเด้งโอเด้งมึงยึดสิเพื่อนโอเค อ้าวหายนะอย่างนั้นน่ะหายนะอุ้ย โอ้โหเปลอสต้องบอกนะครับว่าเปลอสนี่ปวดมากนะครับคือผมแบบเจอในแรงค่อนข้างน่ารำคาญดูดิ อะไรอ่ะอุ้ยโดนลงศพทรายโดนลงศพทรายโอ้โหกาละปะเนี่ย เจอกาละปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม แม่งโดนลุม3คืออะไรเนี่ยโอเด้งผมไปไหนแล้วเนี่ย แต่โอเด้งมันต้องวิ่งไปยึดธงอะถูกแล้วนะครับ มาอีกครั้งนะครับผมกับลูฟี่นะครับซึ่งมีคนขอมาเยอะอยู่นะแต่ขอให้เล่นลูฟี่นะครับผมก็เลยมีพอดีว่างพอดีก็เลยทำนะโอเคจัดมาอุเปร้อนมาว่ะเฮ้ยหลบได้นะผมไอ้หอยทากอ่ะหอยทากอ่ะเอาโดนยัดหน้าไปครับผมหมัดคิงคอง อันนี้เรียบร้อยครับผมลูฟี่ผมค่อนข้างฟูอยู่นะครับผมใครทำบูท3ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับช่วง meta เขียวเนี่ยต้องระวังนะครับผมโอเด้งไปอีก1ศพ 25,000 ครับผม อัดกันรวมกันนี่น่าจะมีหลายแสนอยู่นะ โอ้โห เรียกได้ว่าโหดเกินนะครับผมอ้าวหนีไปไหนจ๊ะ โอ้โห skill เดียวแตกครับผมอาคานี่เจอลูฟี่ไม่ได้เลยนะ เรียบร้อยโอ้โหไปลาดเพื่อนว่ะกด sorry แป๊บนะโอ้โหไม่ได้นะครับผมไปลาดเพื่อนเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับผมต้องขออภัยเลลี่ด้วยนะโอเคอุ้ยหลบ ออกมาครับผมกันตรงนี้เองไม่เป็นไร7 6 5วัดโถไม่ชนะวะ นี่ไงโดนไปอีกทีหนึ่งไม่โดนนะครับผมมุมบัก ในนี้มันรู้มุมนะครับผมโอเคเปลอสเปโล ไม่ไงวิธีจัดการเปลอสนะครับผมกด skill ทันทีฮะ โอเค ยึดไปอ้าวไม่ได้กลัวยึดหรอวะ ถอยมาก่อนใจเย็นคืนล่างนะครับผมรีบคืนล่างด่วนด่วนด่วนอ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ยอุ๊ย อาคามเป็นโอเด้งมะเนี่ย <laughs> เป็นโอเด้งมะเนี่ยโอเคโดนไปแล้วดอกละ 8,000 ล้มลงไปเรียบร้อยครับผมชนะไปครับ 6,100 ฮะสำหรับลูฟี่สุดเท่นะครับผม MVP เป็นของน้องบูดแน่นอนจ้า โอ้โหฆ่าไป7ตัวนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปเจอตาสุดท้ายกันเลยดีกว่า
一斉のせで踏み込むゴーライン、僕らは何も何もまだ知らぬ一線越えて振り返るともない僕らは何も何もまだ知らぬ歌って歌って歌ってくきらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット大事にしてたもの忘れたふりをしたんだよ。何もないよ笑えるさ。一斉のせで思い出す少年、僕らは何もかも欲しがった。わかってるって、ああ気づいてるって。時計の針は日々は止まらない。奪って奪って奪ってく流れる時を時一つになって覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット恐れてやまぬこと知らないふりをしたんだよ。何もないよ笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉の世に飢えることなく勝訴なく過ごしてたよ。覚えてないこともたくさんあったけどきっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消えぬ消えぬシルエット大事にしたいもの持って大人になるんだ。どんな時も離さずに守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかも笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。